ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2568 blank gun กระบอกนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดตากเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Retay Glock 26 นั่นเอง รุ่นนี้มีกล่องแข็งแถมให้ด้วยนะครับ อันนี้ยิงเลเซอร์ล่องลึกนะ Glock 26 Gen 4 blank gun คือสิ่งเทียมอาวุธครับ กระสุนของเขาเวลายิงมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง ด้านในมีแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ตลอดแนวนะครับ ลูกค้าสั่งกระสุนล็อตใหม่ของโอกุซานตัวนี้ตัวแรง นี่นะครับ 600 บาร์เนาะ ทางโรงงานเขาเคลมมาแบบนั้น ลูกค้าสั่งเพิ่มหนึ่งกล่อง ทางร้านก็จะยิง test ด้วยกระสุนตัวนี้แหละให้ลูกค้าดูนะครับ สั่งก็ส่งเหมือนเดิมครับ ก่อนส่งร้านผมต้องยิง test ทุกกระบอกครับ ยิงกึ่งอัตโนมัติ โอ้เสียงแน่นมาก ปรับตรงนี้ขึ้นกดไกแช่เป็นการยิง full auto ครับ นี่ ประมาณนี้ ชอบก็ add ไลน์มาดูรูปและราคาได้ครับ ตัวนี้ราคา 8,900 บาทนะครับ ยังราคานี้อยู่ยังไม่ปรับขึ้นนะฮะ ไลน์ ID ของร้านก็ตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้เลยครับ